โคดี้เป็น Homelander จริงหรือเปล่า CM Punk ยังไม่พร้อมใน SummerSlam และกระแสของ JoeHendry แม่งโคตรเดือด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมยเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวข่าวสารในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ รอบโลกมวยปล้ำมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจ เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ ทั้งเรื่องราวที่ CodyRhodes ครับออกมาตอบถึงประเด็นที่ว่าเขาเนี่ยนะคาแรคเตอร์เขาชุดเขาอะไรเงี้ยมีต้นแบบจากคาแรคเตอร์ Homelander จากซีรีส์ The Boys หรือเปล่า อันนี้ตอบชัดเจนนะครับนะไหนจะมีเรื่องราวอัปเดตถึงสถานการณ์ของ CM Punk ในศึก SummerSlam ในตอนนี้ และยังมีเรื่องราวของ JoeHendry ครับหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เรียกได้ว่าฮอตที่สุดในโลกตอนนี้ เรื่องราวเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วครับรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนครับในส่วนของเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะครับกลุ่มที่ผมจะเขียนเรื่องราวมวยปล้ำมากมายภายในนั้นนะครับก็150 บาทต่อเดือนครับ2เรื่องต่อวันที่จะเขียนให้เนาะเดือนหนึ่งก็คือได้60เรื่องใช่ไหมก็ได้ไปอ่านกันรวมถึงเรื่องราวต่างๆช่วงนี้ครับกำลังเข้าสู่บรรยากาศของศึกใหญ่อย่าง SummerSlam มีเรื่องราวย้อนเบื้องหลังย้อนเบื้องลึกนะสำหรับศึก SummerSlam เก่าๆมากมายครับในภาพก็มีให้เห็นกันหลายหลายครั้งหลายครานะทั้งตอนที่จอห์นซีนาเจอกับแรนดี้ออร์ตันตอนที่เซธโรลลินคว้าแชมป์2เส้นก็คือแชมป์โลกแล้วก็แชมป์ US หรือแม้แต่เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังครับอย่าง แผนที่ว่าจะให้โมฮัมเหม็ดฮัสซานเนี่ยคว้าแชมป์โลกก็มีเหมือนกันหรือว่าตอนที่คริสเจอริโก้กับบร็อกเลสเนอร์เกือบจะวางมวยกันหลังฉากมีเหตุการณ์มากมายครับที่เขียนเอาไว้ในนั้นถ้าใครสนใจหรือว่าอยาก support ช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้ครับผ่านทาง inbox ของเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ อ่ะเราไล่เข้าสู่เรื่องราวของข่าวสารของเรากันดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับมาคุยถึงเรื่องราวของพี่โคดี้ของพวกเรานะฮะและการเป็น Homelander จริงบ่ <laughs> นะเพราะว่าคนก็ทักเยอะใช่ไหมคนก็พูดถึงเยอะ และในคราวนี้เนี่ยเป็น CodyRhodes เองที่มาพูดถึงเรื่องราวของ Homelander บ้าง ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงป่ะ แต่พูดก่อนนะครับว่าถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยคุณก็ ทำความรู้จักได้กับคาแรคเตอร์ Homelander เนาะซึ่งมาจากซีรีส์ The Boys นะครับซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดังนะแล้วมันดูจะมีความคลับคล้ายคลับคลากับชุดหรือว่ารูปแบบต่างๆที่ CodyRhodes ใช้ นะครับในรายงานเนี่ยมีเขียนไว้ว่าโอ้เอาเรียกไงชาวอเมริกันผมบลอนด์สีผมก็เหมือนกันถูกไหม มีรอยยิ้มที่อาจจะมีแบบยิ้มแบบเขาใช้คำว่า winning smile หรือว่ารอยยิ้มแห่งชัยชนะ นะแล้วก็จะมีชุดคลุม ชุดใหญ่ มีความอลังการนิดนึง นะฮะ แล้วก็ชอบที่จะมีอะไรนะจัดการคู่ต่อสู้แบบเด็ดขาดอะไรแบบเนี้ย นะครับเหล่านี้ ทำให้หลายๆคนตีความว่า Cody Rhodes มีความคล้ายคลึง มากๆกับ character ของ Homelander นะครับแล้วก็หลายครั้งเขามักถูกนำไปเปรียบเทียบกับตัวละครตัวนี้บนหน้าจอของซีรีส์ นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าไอเรื่องราวที่ว่านี้มันเริ่มตั้งแต่สมัย AEW แล้ว ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของ Cody Rhodes ได้มีการให้สัมภาษณ์นะฮะผ่านทางรายการ Insight เนาะของ Chris Van Vliet นะครับให้สัมภาษณ์ตอบถึงเรื่องราวนี้แหละว่า character การเป็น Cody Rhodes ช่วงหลังเนี่ยมันมาหรือมันมี base จาก Homelander หรือเปล่า แน่นอน Homelander เป็นซีรีส์ที่มันค่อนข้างดังนะแต่ว่านั่นแหละ โคดี้ก็ต้องออกมาอธิบายเพราะว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่คนก็มีการเรียกว่า มองไปว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งโคดี้เนี่ยบอกว่า ด้วยความรัก ในมุมผมชื่นชอบนะผมรักในซีรีส์ The Boys แล้วก็การแสดงของนักแสดงที่เล่นเป็น Homelander ด้วย นะครับแล้วก็ทั้งหมดเลย production ต่างๆอะไรเงี้ย production ดีมาก แต่ผมบอกให้ฟังนะชุดของผมเนี่ย ชุดแบบชุดผ้าคลุมเนี่ย ไม่ <laughs> มันมาจาก ไม่ได้ base จาก Homelander มัน base จากเครื่องแบบชุดทหาร นะฮะมันก็จะมีสเกลเพิ่มขึ้นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมีสีทองตรงขอบตรงเสื้อคลุมอะไรเงี้ย นะหรือว่าถ้าเป็นชุดที่ผมใส่ชุดใหญ่หน่อยแล้วก็จะมี เรียกว่าเป็นอะไรล่ะนกอินทรีอยู่อะไรเงี้ยเพื่อให้สื่อถึงอเมริกันหน่อยแต่ก็แน่นอนผมทำผมบลอนด์แล้วผมคิดว่า ไอ้เรื่องเนี้ยที่มีการเปรียบเทียบเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยอยู่กับ AEW ที่แฟนๆเนี่ยคิดว่าผมอะแกล้งเป็นคนดี แต่แท้จริงแล้วผมเป็นคนเลว แบบคล้ายๆ Homelander อะไรเงี้ยนะ ซึ่ง ผมคิดว่านั่นแหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงถูกเปรียบเทียบเยอะขนาดนี้ นะครับผมคิดว่า นั่นมันเลยกลายเป็นว่า มีคนเนี่ยเรียกว่ามารอมาจับจ้องว่าเฮ้ยรอดูแล้วก็จะมีประโยคที่ว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะ go full Homelander อะไรงี้เดี๋ยวโคดี้วันนึงเดี๋ยวมันเป็น Homelander แน่นอนเป็นคนเลวเป็นคนเหี้ยแน่นอนอะไรเงี้ย นะตามนั้นแต่โคดี้ก็บอกว่าซึ่งถ้าให้ผมพูดจริงๆนะ Homelander เนี่ยเป็น character ที่เป็นมนุษย์ที่เหี้ยมากซึ่งผมก็ไม่ใช่อย่างนั้น ประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องจริงแหละ แต่ก็ถามว่าถ้าย้อนไปมีคนเปรียบเทียบไหม ผมว่ามันมีอยู่แล้ว คือถ้าคุณดูหรือรู้จักโคดี้ตั้งแต่ เอาในช่วงเวลาที่เขาปล้ำให้กับ AEW เนาะ ถ้าใครเคยฟังเวลาเราคุยใน Tag Talk Podcast อะไรอย่างเงี้ยที่เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอะไรแบบเนี้ย นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า ก็โคดี้โรดก็มีความเรียกว่าไง หน้าหมันไส้หน่อยๆเราเคยคุยในประเด็นที่ว่าโคดี้เนี่ย จริงๆมันเป็นเหมือนกับจอห์นซีนาเนาะของ AEW ในช่วงเวลานั้น นะครับ บางคนอาจจะเชื่อบ้าง บางคนไม่เชื่อบ้างอันนี้แล้วแต่ นั่นคือความจริงของณเวลานั้น โคดี้สุดท้ายแล้วเนี่ยณช่วงเวลานั้นอาจจะทำให้ที่มันดูแบบอาจจะเสลอเสลอหน่อย ดูจะมึงพระเอกจังเลยอะไรเงี้ย โดนโห่บ้างเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนดีตลอด เป็นแบบเป็นคนดีแบบ ชัวร์ๆอะไรเงี้ยประมาณนั้น ก็เลยโดนไปเทียบกับจอห์นซีนาซึ่งเอาจริงผมพูดให้ฟังเบื้องหลังเนี่ยไอ้คำว่าพรีโคดี้เนี่ยที่เราตั้งกันขึ้นมาเนี่ย มันก็มาจากความเรียกว่าหมั่นไส้โคดี้ในช่วงเวลานั้น ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าแหมมึงพระเอกเหลือเกินมันเป็น feel อย่างเงี้ยเข้าใจปะ ประมาณนั้น นะครับ มันจะต้องแบบมีความเป็นพรีอ่ะมัน character โคดี้ตอนนั้นมันจะมีความเฉพาะหน่อยนะ พระเอกใจสู้หรือนึกออกไหม big match จะต้องหัวแตกอะไรเงี้ย ราวๆนั้น อันนี้ถ้าย้อนได้ฟังนะ เพราะว่าไอ้พรีโคดี้เราเรียกมาตั้งแต่สมัยเขาอยู่กับ AEW เนาะ แต่มันก็จะมีทั้งความหมายในมุมบวกและมุมลบนะมุมลบก็คือแบบหมั่นไส้มึงว่ะอะไรเงี้ยแต่มุมบวกก็คือแบบโอ้ยพรีพรีเก่งจังเลยอะไรเงี้ย นะราวๆนั้นราวๆนั้น นะวันนี้ก็ตอบเรียกว่าชัดเจนนะ เกี่ยวกับ เรียกว่าสถานการณ์ของ Homelander เนาะหลายๆคนจะได้เลิกใช้คำว่าเลิกไปจับผิดพรีหรือว่าอย่างแบบ Undertaker เงี้ยอยากให้โคดี้เป็นอาธรรมอะไรเงี้ยคือผมว่าวันหนึ่งอาจจะกลับไปเป็นก็ได้นะ แต่ตอนนี้มันก็คงไม่ใช่ปะเพราะว่าตอนนี้เขาคือ top babyface เบอร์หนึ่งของสมาคม เด็กๆรัก คือถ้าจะกลับไปเป็นผมว่าอีกนานนะอีกนานตอนนี้กำลังขายของดีเลย <laughs> เด็กๆกำลังชอบใช่ไหมถ้าเราเป็น WWE ในฝั่งพวก marketing อะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่เวลาที่มา turn ฝั่งโคดี้ให้กลายเป็นฝั่งอาธรรมมันคงตลกมากทำแบบนั้น นะครับ ตามนั้นอ่ะตอบเรื่องราวของโคดี้นะว่าสุดท้ายแล้ว character เขา based on Homelander ไหม และจะเป็นคนเลวไหมอะไรงี้ สรุปว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วชุดต่างๆ นานามันมาจากเครื่องแบบ ชุดทหาร นะมากกว่าแล้วบังเอิญสีมันอาจจะไปบังเอิญตรงกันพอดีแค่นั้นเอง เพราะว่าโคดี้ก็จะเป็นสีแบบสีแนว ธงชาติเมกันน่ะแล้วก็จะมีคลิปทองแค่นั้นเองมันก็มีความคล้ายหน่อยคนก็เลยหยิบไปเปรียบเทียบกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ นะครับอ่ะทีนี้เราไปกันต่อที่เรื่องราวต่อมาครับมาถึงสถานการณ์ของศึก Summer Slam พอดีเมื่อวานผมเพิ่งทำคลิปไปถูกไหมฮะแล้วก็มีการพูดถึงแมตช์ต่างๆแต่ว่า พอดีเนี่ยวันถัดมามันมีอัปเดตแบบทันปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมก็ต้องหยิบมาติดตามเพิ่มเติมเพื่อให้เราเนี่ยได้สามารถติดตามได้อย่างใกล้ชิดว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างกับสถานการณ์ของแต่ละแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในศึก Summer Slam หนึ่งในนั้นครับคือแมตช์ชิงแชมป์ Intercontinental ระหว่างเซมิเซนครับแล้วก็บรอนเบรเกอร์ โอเคในภาพมันคือดากูนอฟเนาะแต่ว่า ถ้าเป็นแผนเดิม มันคือแมตช์ชิงแชมป์ Intercontinental ในศึก Summer Slam จะเป็นแมตช์ตัวต่อตัว ระหว่างเซมิเซนแล้วก็ บรอนเบเกอร์ นี่คือแผนเดิมที่เราพูดตั้งแต่คลิปเมื่อวานแล้วนะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเราดูในหน้าจอของ WWE การสอดแทรก ทางด้านของอิยาดากูนอฟเข้ามาก็ถือว่าเป็นการสอดแทรกที่ถือว่าน่าสนใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรมันจะกลายเป็นสามเส้าหรือเปล่าหรือหลายคนก็จะมีการคาดการณ์ว่าไอการเพิ่มดากูนอฟขึ้นมาเนี่ย มัน จะพลิกมาเป็นสามเส้าไหมอะไรแบบนี้ นะครับซึ่ง ตามรายงานนะถ้าเอารายงานแบบปัจจุบันทันด่วนล่าสุดน่าจะเป็นเดฟโดนถามเนี่ยเดฟเมลเซอร์ จาก Wrestling Observer นะครับโดนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไอ้ที่เอาดากูนอฟเข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องนี้คือจะเอาดากูนอฟชิงแชมป์ด้วยไหม เขาก็บอกเลยว่าถ้าเอาปัจจุบันทันด่วนตอนนี้นะตามที่ผมได้รับข่าวมาเนี่ยมันยังคงเป็นแมตช์ตัวต่อตัวระหว่างเซมิเซนและบรอนเบเกอร์ในศึก Summer Slam เพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบคำถามได้ชัดเจนขึ้นนะเกี่ยวกับ แมตช์ชิงแชมป์ Intercontinental นะจะเปลี่ยนอีกไหมอันนี้ก็ไปรอกันต่อแต่ว่าณ ตรงนี้ตอนนี้เขายึดว่าจะเป็นแมตช์ตัวต่อตัวระหว่างเซนแล้วก็บรอนเบเกอร์นะครับสำหรับแฟนคลับของอิลยาดากุนอฟก็ เซ็งกันไปก่อน <laughs> เพราะจริงเอาจริงต้องยอมรับว่า Triple H เนี่ยวางดากุนอฟเป็นแค่ ตัวสำรองอะ เอาจริงๆเลยนะตัวสำรองเป็น good hand เป็นนักมวยปล้ำที่เชื่อฝีมือได้ปล้ำแมตช์ดีได้แต่ถามว่าจะให้ อภิสิทธิ์พิเศษ หรือว่าจะดันสุดริมที่ประตูอย่างที่เคยมีการพูดถึงช่วง draft ขึ้นมาใหม่ๆไหมก็ดูแล้วน่าจะไม่ เพราะว่าผมเคยเล่าไปแล้วว่าอย่างเช่นรอบ Qualify Money in the Bank เขาไม่เคยถูกวางไว้เป็นตัวหลักนะ นะครับแต่เขามาได้เป็นเพราะว่าเป็นตัวสำรองเบอร์หนึ่งถ้าจำกันได้มันจะมีตอนที่ตัดชื่อแชดเกเบิลที่โดนไวอาซิกกระทืบ เขาเอาดากูนอฟขึ้นมาแทนแต่โอเคแชดปั๊มได้เอาดากูนอฟออก และอีกแมตช์หนึ่งไอ้ลูดวิกไกเซอร์บาดเจ็บที่ต้องปล้ำสามเส้าใช่ไหมที่มันเจอกับดรูแล้วก็เชมัสอ่ะ แต่จริงมันต้องเป็นลูฟิไกเซอร์แต่ไกเซอร์บาดเจ็บปั๊บก็เอาดากูนอฟมาแทรกแทนมันดูเป็นตัวสำรองอะพูดง่ายๆเป็นตัวสำรองมากกว่าก็น่าสงสารหน่อยนะตัวเขาก็เล็กด้วยนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเกี่ยวกับ เรียกว่าคือยังไง WWE ก็เป็นแบบเดิมอะมันก็ยังต้องการคน ตัวยักษ์ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยนี่ขนาดเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนผู้บริหารแล้วอะไรเงี้ยนะหรือเปลี่ยนคนทำด้านมวยปล้ำแล้วอะไรเงี้ยก็ยังมีการ treat แนวเดิมๆอยู่บ้าง แต่เรื่องนี้ก็รอติดตามกันต่อไปว่า มันจะมีการพลิกแพลงจากนี้ไหมจากแมตช์ เรื่องตัวต่อตัวเป็นสามเศร้าอะไรงี้ไหมแต่ว่าณตอนนี้ก็ยืนยันว่ายังเป็นแมตช์ตัวต่อตัวระหว่างเซมิเซนและก็บรอนเบรเกอร์นะครับ ทีนี้ข้ามมาครับถึงเรื่องราวของ CM ผัก นะ CM ผักนั่นเองนะ CM Punk ที่ยังเป็นผักอยู่นะฮะ ก็มาพูดคุยถึงสถานการณ์อัปเดตล่าสุดของเจ้าตัวหน่อยแล้วกันวันนี้เราได้ข่าวมาจากไมค์จอห์นสันของ PW Insider รายงานถึงเรื่องราวที่ว่า CM Punk เนี่ยช่วงหลังเนี่ยได้ทำการฝึกซ้อมในศูนย์ฝึก Performance Center ค่อนข้างจะบ่อยนะครับที่ออร์แลนโดฟลอริดานับตั้งแต่กลับมาสู่สมาคมนะแล้วเขาเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่คืออย่างวันพุธที่ผ่านมานะก็เรียกว่า ยังไปตรวจร่างกายอยู่บ้างเพื่อดูถึงพัฒนาการ นะว่าจะสามารถฝึกฝนได้แค่ไหนในการเตรียมพร้อมในการกลับมาขึ้นปล้ำในศึก Summer Slam ในรายงานเนี่ยบอกว่าพังเนี่ยนะครับขึ้นเวทีแล้วนะ ที่ Performance Center นะครับเพื่อ พยายามทำงานหนักเตรียมพร้อมนะครับเรื่องซึ่งทำงานไปพร้อมๆกับทีมแพทย์ของ WWE ด้วยนะฮะที่นั่นนะเพื่อดูว่าพังเนี่ยจะสามารถเคลียร์จริงๆไหมในการ comeback สู่สังเวียนมวยปล้ำ นะครับซึ่ง ทางรายงานเนี่ยจากหมอเนี่ยก็บอกเลยว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า CM Punk เนี่ยจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่า ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าน่ากังวลหน่อยนะครับ นะเพราะผมเคยพูดไปแล้วว่าโอ้โห เนื้อเรื่อง CM Punk กับดรูเนี่ยแม่ง sacrifice ไปเยอะ ใช่ไหมมันเสียสละไปเยอะมาก กับหลายเรื่องราวแต่สุดท้ายเราเสียสละไปเยอะขนาดนี้แล้วเราจะไม่ได้แมตช์ระหว่าง CM Punk กับดรูหรือจะได้ในแบบไม่เต็มร้อยหรือนึกออกไหม คือปูมาขนาดนี้โอ้โหจัดหนักจัดเต็มโอ้โห ยวบยาบยวบยาบมีนู่นนี่นั่นมากมายสุดท้ายจะเอียงไปทางอื่นนี่ผมก็ว่าแม่งก็แย่อยู่นะ คือโอเคแหละอย่างน้อยๆเป็นประมาณแบบรีอาริบลีก็ยังดีแต่ตอนจนถึงตอนเนี้ย นับถอยหลังแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้แบบความชัวร์เลยนะว่าพังมันจะปล้ำได้ปล้ำไม่ได้ ผมว่าแม่งโอ้โห เสียดายกับหลายอย่างที่ยอมที่เดี๋ยวอีทำอ่ะเพื่อให้พังอ่ะดูดีอ่ะ หลายๆอย่างต้องโยนทิ้งไปอ่ะเอาง่ายๆคนที่คู่กับพังเนี่ยก็คือดูแม็กอินไตเนี่ยมันเสียสละไปกี่อย่างถูกไหม โดนโกงแพ้คาบ้าน ใช่ไหมหรือถ้าย้อนไปตรงนู้นเลย ก็คือไอ้พังทำให้ดรูเสียแชมป์โลก ให้กับเดมอนพรีสโดนใช้กระเป๋าอะไรงี้ใช่ไหมอันนึงแล้วก็มา Clash at the Castle ที่สกอตแลนด์ดรูแพ้คาบ้านเพราะพังมาป่วน ใช่ไหม Money the Bank สุดท้ายกระเป๋าใช้ไปแล้ว และโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยเพราะอะไร เพราะ CM Punk มาป่วน ถามว่าเนื้อเรื่องเนี่ยปูมาเนี่ย CM Punk ดูดีหมดเลยนะดูเท่ดูแบบโอ้โหเป็นหัวขบถจอมทำลายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยที่อยู่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยมันดูแย่ลงแย่ลงนะ คือคุณยอมแลก ประเคนให้พังเต็มที่ไอ้ดรูแม่งดูแย่แล้วตอนเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายพังแม่งจะไม่เคลียร์ไม่พร้อมปล้ำเนี่ยผมว่า ถ้าสรุปเป็นอย่างนั้นนะผมว่าแม่งโอ้โหเสียสละแบบเยอะเกิน ก็น่าเสียดายหน่อยที่ยอม กันขนาดนี้นะ นะตามนั้นผมก็ว่ามันก็ไปใช้คำว่าถ้าเอาณปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีส่วนว่าเขาจะเคลียร์ไม่เคลียร์ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันผมก็ยังคาดหวังว่าจะสามารถปล้ำได้นะเพราะมึงปูบทมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ใช่ไหม สุดท้ายไป Finalize ซะมึงปล้ำไม่ได้เนี่ยก็โหก็เสียหายกันค่อนข้างเยอะ สำหรับ CM ผักตอนนี้ก็ยังเป็นผักอยู่เพราะยังไม่หายยังเจ็บยังนอนซมอยู่นะฮะตามนั้นรอติดตาม นะว่าจะสามารถกลับมาแข็งแรงได้แค่ไหนนะจ๊ะ อ่ะต่อมาเข้าสู่เรื่องราวของ JoeHendry นะฮะ Say his name and he appears เรียกชื่อเขาแล้วเขาก็มานะ NXT ล่าสุดเรียกปั๊บโผล่มาเลย ใช้งานอย่างกับเป็นนักมวยปล้ำ NXT ปะโถใช่ไหม ดูแล้วเดี๋ยวดีเนี่ยชอบจัดเลย นะครับแต่อ่ะล่าสุดอ่ะ ฝั่งของโจเฮนรี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ฮอตที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับในโลกมวยปล้ำแล้วก็แน่นอนว่ากับในค่าย TNA เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ WrestleZone นะครับเกี่ยวกับ สถานการณ์ที่ว่า TNA เคยโทรบอกเขาว่าเขาเนี่ยทำให้ ทางค่ายเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแผน ในการจัดคู่เอกของศึกใหญ่ นะครับ โจเฮนรี่เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่า ผมมีการพูดคุยที่ยอดเยี่ยมกับผู้บริหารนะประมาณสัก2 เดือนก่อนตอนที่พวกเขาโทรมาหาผม พวกเขายินดีว่า ผมเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ จนผมเนี่ยทำให้แผนของพวกเขาเนี่ยต้องเปลี่ยน นะแล้วไอ้คำว่า ผม ไปทำให้เขาเปลี่ยนแผนทำมันเป็นบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าภูมิใจนะ เพราะว่าทุกๆอย่างที่ผมพยายามทำเนี่ย เพื่อ เปลี่ยนแปลง นะครับขึ้นบิลบอร์ดใช่ไหมนู่นนี่นั่น สนุกไปกับโซเชียลมีเดียนะท้าทายทุกคนผมรู้สึกว่าผมกำลังทำงานอย่างสนุกแล้วก็ใช้งานโซเชียลมีเดียอย่างยอดเยี่ยม นะครับ การที่กล้าทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นกัน ใช่แน่นอนผมสนุกมากกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะผมรู้สึกว่ามวยปล้ำอาชีพอยู่ในสถานการณ์ที่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ และนี่คือมวยปล้ำอาชีพที่ดีที่สุดที่ผมเชื่อมั่น นะครับผมยังคิดถึงแฟนๆและหวังว่าพวกเขาจะได้รับสิ่งที่ดีนะ ต้องการเรียกไง แฟนๆเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะครับเมื่อสมาคมทำได้อย่างยอดเยี่ยม นะและตอนนี้ผมรู้สึกว่าโจเฮนรี่เนี่ยช่วยแบก TNA อยู่นะพวกเขาต้องการจะเห็นโจเฮนรี่เป็นแชมป์ TNA พวกเขาต้องการโจเฮนรี่นะครับในฐานะหน้าตาของสมาคมนะแล้วผมก็ได้โอกาสในการที่จะทำแบบนั้นด้วยเช่นกัน นะครับตามนั้นซึ่งแน่นอนว่า โจเฮนรี่ก็คือจริงๆจริงๆคือเขาไม่ได้บอกแล้วแผนเดิมคืออะไรนะแต่เป็นว่าในศึกใหญ่ต่อไปเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ก็คือศึกใหญ่อย่าง Slammiversary เนี่ย ทางด้านของโจเฮนรี่เนี่ยจะได้ขึ้นปล้ำชิงแชมป์แบบ6เส้าแชมป์โลกนะแชมป์โลก TNA นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญ นะที่เขาจะเรียกว่าดำเนินไปด้วยเช่นกัน นะขณะที่ ในศึกใหญ่ Slammiversary เนี่ยล่าสุดเนี่ยทางด้านของ Jordynne Grace เนี่ยแชมป์ TNA Knockout แชมป์หญิงของ TNA นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ เขาบอกเลยว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆอาจจะไม่ได้นึกถึงก็ได้เพราะว่าการจับมือกันระหว่าง2ค่ายนะฝั่ง NXT แต่เขาจะใช้คำว่า NXT กับ TNA เนาะ อาจจะ เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับซึ่งเป้าหมายก็คืออยากจะทำให้แฟนๆเนี่ยกลับมาหลงรักในมวยปล้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้ศึกใหญ่ Slammiversary เนี่ยถือว่าได้รับการตอบรับอย่างยอดเยี่ยมนะกับการที่แฟนๆเนี่ยเข้าสนาม 4,000 คน 4,000 คนกับค่าย TNA นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ เรื่องใหญ่นะ นะ ถือว่าอันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นเรียกว่าเป็นการเข้าสนามของแฟน TNA เนี่ยที่มากที่สุด ในรอบ 8 ปีโหนานมากนะ TNA ไม่ได้อยู่ในจุดนี้มานานมากพวกเขาก็หวังว่าจะสามารถต่อยอดเรื่องราวนี้ได้ต่อไปเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันต่อนะครับ นะโอเคอะประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนนะครับ เรื่องมวยปล้ำ Wrestory อยากสนับสนุนช่องเรานะก็สามารถติดต่อนะครับ inbox ทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับนะเป็นกลุ่ม Supporter 150 บาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำ2เรื่องต่อวันนะเดือนหนึ่งก็60เรื่องเอาว่าง่ายๆตีกลมๆนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น SummerSlam ช่วงนี้เนาะเป็นบรรยากาศ SummerSlam ก็มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับ SummerSlam เขียนไว้ทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่าหน้าฉากหลังฉากมาครบนะเพื่อนๆใครสนใจก็ติดตามกันเข้าไปได้นะจ๊ะโอเคแล้วก็คิดเห็นอะไรครับกับเรื่องราวเหล่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ